ในสายตาของคนขี้เกียจ เรามักจะคิดว่า ควรจะใช้เวลาที่เจียดออกมาได้เพื่อการพักผ่อน หารู้ไหมว่าคนอื่นนอกจากจะต้องทำงานแล้ว เขายังต้องเรียนหนังสือกันอีก เจียดเวลาออกมาได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งศึกษาหาความรู้ได้มากเพียงนั้น พวกเขาไม่ให้การทำงานเป็นอุปสรรคต่อการศึกษาเล่าเรียน และไม่ยอมให้การศึกษาเล่าเรียนเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน การทำงานกับการศึกษาประสานเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่างนี้จึงจะเรียกได้ว่า มีชีวิตที่แท้จริง หลี่ต้าเจา นักการเมืองยุคปัจจุบัน